เอาละครับกำลังจะพร้อม
มาออกแล้ว ขณะนี้ เสียโชเหนือเป็นตัวนำสาวกรุงศรีเป็นตัวที่สอง เอ็มไพร์สเตทที่สาม ทองพารัตขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ที่โค้งไปสามเสียโชเหนือเป็นตัวนำคู่กับสาวกรุงศรี ทองพารัตเป็นตัวที่สาม เอ็มไพร์สเตทที่สี่ ซีเคทเก็บที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง เสียโชเหนือเป็นตัวนำซีเคทกิฟเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว นี่เสียโชเหนือเป็นตัวนำซีเคทกิฟเริ่มแรงทางนอกขึ้นมา นี่เสียโชเหนือเป็นตัวนำทองวรัตน์เริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกตัวหนึ่งพร้อมคุณชวนะนี่คุณชวนะเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่คุณชวนะเป็นตัวนำนี่คุณชวนะเป็นตัวนำเสียโชเหนือที่สองเอ็มไพร์แต่ที่สาม สาวกรุงศรีเป็นตัวที่สอง เอ็มไพร์สเตทที่สาม ทองพารัตขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ที่โค้งไปสามเสียโชเหนือเป็นตัวนำคู่กับสาวกรุงศรี ทองพารัตเป็นตัวที่สาม เอ็มไพร์สเตทที่สี่ ซีเคทเก็บที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง เสียโชเหนือเป็นตัวนำ ซีเคทกิฟเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว นี่เสียโชเหนือเป็นตัวนำซีเคทกิฟเริ่มแรงทางนอกขึ้นมา นี่เสียโชเหนือเป็นตัวนำทองวรัตน์เริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกตัวหนึ่งพร้อมคุณชวนะนี่คุณชวนะเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่คุณชวนะเป็นตัวนำนี่คุณชวนะเป็นตัวนำเสียโชเหนือที่สองเอ็มไพร์แต่ที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ เสียโชเหนือเป็นตัวนำสาวกรุงศรีเป็นตัวที่สอง เอ็มไพร์สเตทที่สาม ทองพารัตน์ขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ที่โค้งไปสามเสียโชเหนือเป็นตัวนำคู่กับสาวกรุงศรี ทองพารัตเป็นตัวที่สาม เอ็มไพเตที่สี่ ซีเข็ดเก็บที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง เสียโชเหนือเป็นตัวนำ ซีเข็ดกิฟเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว นี่เสียโชเหนือเป็นตัวนำซีเข็ดกิฟเริ่มแรงทางนอกขึ้นมา นี่เสียโชเหนือเป็นตัวนำทองวรัตเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกตัวหนึ่งพร้อมคุณชวนะนี่คุณชวนะเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่คุณชวนะเป็นตัวนำนี่คุณชวนะเป็นตัวนำเสียโชเหนือที่สองเอ็มไพแต่ที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ เสียโชเหนือเป็นตัวนำสาวกรุงศรีเป็นตัวที่สอง เอ็มไพร์สเตทที่สาม ทองพารัตขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ที่โค้งไปสามเสียโชเหนือเป็นตัวนำคู่กับสาวกรุงศรี ทองพารัตเป็นตัวที่สาม เอ็มไพเตที่สี่ ซีเข็ดเก็บที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง เสียโชเหนือเป็นตัวนำ ซีเข็ดกิฟเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว นี่เสียโชเหนือเป็นตัวนำซีเข็ดกิฟเริ่มแรงทางนอกขึ้นมา นี่เสียโชเหนือเป็นตัวนำทองวรัตเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกตัวหนึ่งพร้อมคุณชวนะนี่คุณชวนะเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่คุณชวนะเป็นตัวนำนี่คุณชวนะเป็นตัวนำเสียโชเหนือที่สองเอ็มไพแต่ที่สาม